เธออยู่ไหน
ฉันอยู่นี่
เธออยู่ไหน
ฉันอยู่นี่
เธออยู่ไหน
ฉันอยู่นี่
เกมเธออยู่ไหนฉันอยู่นี่ สาธิตการเล่น 1. จับคู่กับใครก็ได้ในครอบครัว 2. กำหนดว่าใครจะเป็น A คือหันหน้าเจอกัน หรือใครจะเป็น B หันหน้าไม่เจอกัน 3. สองคนนั่งหันหลังเว้นระยะห่างใส่แมส 4. ให้พูดพร้อมกันว่า เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่ แล้วให้หันซ้ายหรือหันขวา ถ้าหันหน้ามาเจอกัน คนที่เป็น A ก็จะได้คะแนน แต่ถ้าหันหน้าไม่เจอกัน คนที่เป็น B ก็จะได้คะแนน เริ่มการแข่งขันณบัดนี้
Round one, fight!
1 2 3
เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่ เย้
Round two, fight!
1 2 3
เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่
เย้
Final round, fight!
1 2 3
เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่
GB และ YMB มาร่วมพาเหรดสรรเสริญพระเจ้าไปด้วยกัน
Hip hip hooray ร่วมพาเหรดสรรเสริญ Hip hip hooray ฮาเลลูยาเฮเฮเฮ Hip hip hooray ให้พระเจ้าทรงนำทางฮาเลลูยา Hip hip hooray ร้องกันเรา ให้ทำตามจังหวะการตีกลอง ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายขอรีบฟังเสียงตีดังพัมพลัมพลัมพัมพา ฮิปฮิปฮูเร่รวมพาเรสรรเสริญ ฮิปฮิปฮูเร่ฮาเลลูยาเฮเฮเฮฮิปฮิปฮูเร่ให้พระเจ้าทรงนำทางฮาเลลูยาฮิปฮิปฮูเร่ ร้องเต้นรำให้ทำตามจังหวะการตีกลอง ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายขอรีบฟังเสียงตีดังพัมพลัมพลัมพัมพา ฮิปฮิปฮูเร่รวมพาเรสรรเสริญ ฮิปฮิปฮูเร่ฮาเลลูยาเฮเฮเฮฮิปฮิปฮูเร่ให้พระเจ้าทรงนำทางฮาเลลูยาฮิปฮิปฮูเร่ ร้องเต้นรำให้ทำตามจังหวะการตีกลอง ซ้าย ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายขอรีบฟังเสียงตีดังพัมพลัมพลัมพัมพา ฮิปฮิปฮูเร่รวมพาเรสรรเสริญ ฮิปฮิปฮูเร่ฮาเลลูยาเฮเฮเฮฮิปฮิปฮูเร่ให้พระเจ้าทรงนำทางฮาเลลูยาฮิปฮิปฮูเร่ ฮาเลลูยาฮิปฮิปฮูเร่ ฮาเลลูยาฮิปฮิปฮูเร่ฮูเร่
องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ ข้าแต่พระเจ้า ลูกอยู่ที่นี่ ขอพระองค์ตรัสกับลูก
พระเยซูผู้ทรงเป็นความสว่าง ตรัสอย่างอ่อนโยนในหัวใจของเรา โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ปลอบโยนสั่งสอนหนุนใจเรา พระเยซูผู้ทรงเป็นความสว่าง ตรัสอย่างอ่อนโยนในหัวใจของเรา โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ปลอบโยนสั่งสอนหนุนใจเรา พระเยซูผู้ทรงเป็นความสว่าง ตรัสอย่างอ่อนโยนในหัวใจของเรา โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ปลอบโยนสั่งสอนหนุนใจเรา ได้ยินไหมพระเจ้าตรัสกับเรา
ในพระคัมภีร์มีชายที่โดดเด่นอีกท่านหนึ่งคือเปาโล เปาโลเป็นมิชชันนารีที่เขียนหนังสือโรม โคโลสี และอีกหลายเล่มในพระคัมภีร์ใหม่ และท่านมีประสบการณ์ที่เหลือเชื่อก่อนเป็นผู้เชื่อติดตามพระเยซู หลังจากนั้นชีวิตของท่านก็เปลี่ยนไป ท่านมีชื่อเดิมว่าเซาโล และต่อต้านผู้เชื่อติดตามพระเยซู ท่านเชื่อเฉพาะพระบัญญัติเดิม เหตุนี้ท่านจึงตามล่าจับกุมและฆ่าคริสเตียนที่เชื่อในพระเยซู วันหนึ่งท่านได้รับอำนาจจากมหาปุโรหิตให้จับกุมสาวกผู้ติดตามพระเยซู แต่เหตุการณ์ประหลาดได้เกิดขึ้นระหว่างไปเมืองดามัสกัส ขณะที่เซาโลเดินทางใกล้ถึงเมือง ทันใดนั้นมีแสงสว่างจากฟ้าล้อมรอบตัวท่าน ท่านล้มลงที่พื้นและได้ยินพระสุรเสียงตรัสว่า
เซาโล เซาโลเอ๋ย เจ้าข่มเหงเราทำไม
องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์เป็นใคร
เราคือเยซูผู้ที่เจ้าข่มเหง จงลุกขึ้นและเข้าไปในเมือง จะมีคนบอกให้เจ้าทราบว่าเจ้าต้องทำอะไร
เซาโลจึงลุกขึ้นจากพื้น เมื่อลืมตาแล้วก็มองอะไรไม่เห็น พวกเขาจึงจูงมือท่านเข้าไปในเมืองดามัสกัส ตาของท่านก็มืดมัวไปถึง3 วัน ในเมืองดามัสกัสมีสาวกคนหนึ่งชื่ออานาเนีย องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับคนนั้นทางนิมิตว่า
อานาเนียเอ๋ย
อานาเนียจึงทูลตอบว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์อยู่ที่นี่
จงลุกขึ้นและไปบ้านของยูดาสถามหาชายคนหนึ่งจากเมืองทาซัสที่ชื่อเซาโล วางมือบนตัวเขาเพื่อที่ว่าเขาจะมองเห็นอีก
แต่อานาเนียทูลตอบว่า ข้าพระองค์ได้ยินหลายคนพูดถึงคนนั้นว่าเขาทำร้ายธรรมิกชนของพระองค์
จงไปเถิด เพราะว่าคนนี้เป็นภาชนะที่เราเลือกสรรไว้เพื่อนามของเรา
แล้วอานาเนียก็ไปและเข้าไปในบ้านนั้น วางมือบนตัวซาโลเพื่อให้ท่านมองเห็นอีก ทันใดนั้นมีอะไรเหมือนเกล็ดหลุดจากตาของซาโล แล้วท่านก็เห็นได้อีก ท่านจึงลุกขึ้นรับบัพติศมาเริ่มประกาศเรื่องพระเยซูและหนุนใจคริสเตียนให้เข้มแข็ง ซาโลเริ่มประกาศแบ่งปันข่าวดีให้กับทุกคน ท่านเคยเป็นผู้ที่ต่อต้าน แต่เดี๋ยวนี้คนทั้งหลายก็ประหลาดใจที่ท่านไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว พระเจ้าได้ทรงเปลี่ยนชีวิตของท่าน จึงไม่ใช่ซาโลที่ไม่เชื่อพระเยซู เดี๋ยวนี้ท่านคือเปาโลที่ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ทั้งหมดเพื่อรับใช้พระองค์ ซาโลผู้เคร่งครัดในศาสนายิว ผู้ที่ไม่เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า เขาจึงจับผู้ที่เชื่อในพระเยซูขังทรมานไว้ในคุก วันหนึ่งระหว่างทางที่จะไปเมืองดามัสกัส เพื่อจะจับกุมผู้เชื่อในพระเยซู พระเยซูทรงปรากฏเป็นแสงสว่างจ้าแก่เขา ทำให้เขาตาบอดทันที จนต้องมีคนจูงเขาเข้าไปในเมือง ถ้าหากว่า พระเยซูผู้ทรงสามารถ ทำให้ซาโลตาบอดทันทีทันใด พระองค์ก็ ทรงสามารถทำให้ ซาโล กลับหายเป็นปกติได้อีก ใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะทำไมนะ พระองค์จึงทรงใช้ อานาเนีย คริสเตียนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งในเมืองดามัสกัส และวิธีการ ก็เพียงให้อานาเนียไปวางมือบนตัวซาโล แล้วอะไรเหมือนเกล็ดก็ตกออกจากตาของซาโลเห็นได้อีก อานาเนียคนธรรมดาธรรมดา พระเจ้าทรงใช้ให้ทำการอัศจรรย์ได้เช่นนี้ เช่นนั้นแล้ว ครูติ๊กและ GBYMB ก็เป็นคนธรรมดาธรรมดา พระเยซูก็ทรงใช้เรา ที่เป็นคนธรรมดาให้ทำงานได้อย่างอานาเนียได้ ใช่ไหมเนี่ย ว้าว ตื่นเต้นจัง เรามาดูศิลาที่5กัน ก่อนจะดำเนินเรื่องต่อไป ศิลาที่5กล่าวว่า พระบิดาเจ้าผู้เนรมิตสร้าง ตรัสกับเรา เราดูภาพนี้ด้วยกันนะคะ ภาพนี้เป็นภาพพระบิดาเจ้าผู้เนรมิตสร้างตรัสกับเราผ่านทางธรรมชาติ ก็ใช้ผีเสื้อเป็นสัญลักษณ์แทนธรรมชาติ พระบิดาเจ้าผู้เนรมิตสร้างตรัสกับเราผ่านทางพระเยซู พระเยซูคือความสว่าง เทียนจึงเป็นสัญลักษณ์ความสว่าง และพระบิดาเจ้าผู้เนรมิตสร้าง ตรัสกับเราทางพระคัมภีร์ ก็มีหนังสือพระคัมภีร์เป็นสัญลักษณ์ ให้เรามาทำท่าศิลาที่5นี้ด้วยกันนะคะ
พระบิดาเจ้าผู้เนรมิตสร้าง ตรัสกับเรา พระบิดาเจ้า ผู้เนรมิตสร้าง ตรัสกับเรา
ใช่แล้วค่ะ พระเยซูผู้ทรงเป็นพระเจ้า ได้ตรัสกับอานาเนีย วันนี้นะคะ เราจะกล่าวถึงความประทับใจจากชีวิตของอานาเนียสองข้อด้วยกันจ้า ข้อที่1พอพูดกับพระเจ้า อานาเนียพูดคุยสนทนากับพระเจ้าอยู่เสมอเป็นประจำ และเมื่อพระเยซูทรงปรากฏ และเรียกอานาเนีย เขาจำเสียงนั้นได้ทันทีเลย GBYMB คะ เวลาเราคุยกับใครบ่อยๆ เสมอๆ เราก็จะจำเสียงคนนั้นได้ เหมือนเวลาเราจำเสียงคนในครอบครัวของเรา หรือเพื่อนสนิทของเรา เพราะว่าเราได้พูดคุยกับเขาเสมอจนจำได้นั่นเอง เช่นเดียวกัน เมื่อพระเยซูทรงเรียกอานาเนีย อานาเนียเอ๋ย อานาเนียทูลตอบว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ ว้าว เขาจำเสียงพระเยซูได้ทันทีเลย เขาไม่ลังเลสงสัยหรือทำหน้างงๆว่า เอ๊ะ นั่นเสียงใครนะ เอ๊ะ นั่นเสียงใครเอ่ย เอ๊ะ นั่นเสียงใครเหรอ ไม่เลย มีความมั่นใจเลยค่ะ เพราะความสนิทสนมกับพระเยซูทุกวันทุกเวลานั่นเอง จากบทสนทนา พระเยซูไม่ต้องแนะนำพระองค์ให้อานาเนียรู้จัก เพราะเขาจำเสียงนี้ได้
อานาเนียเอ๋ย
พระเยซูจึงสามารถมอบงานแก่อานาเนียได้ทันทีเลย โดยใช้ให้ไปวางมือบนตัวเซาโล เพื่อเขาจะมองเห็นได้อีก ว้าว พอพูดของอานาเนียกับพระเยซูพระเจ้า ก็เข้มข้นยิ่งขึ้น ออกรสออกชาติ เรียกว่าเจ๋งสุดๆเลย คุณติ๊กชอบบทสนทนานี้ ก็จินตนาการบทสนทนาประมาณนี้เอาว่า โอ้ พระเยซูจะให้ไปวางมือบนตัวเซาโลนะนะ พระองค์เคยได้ยินชื่อนี้ไหมนะ ชื่อเซาโลเนี่ยนะ โอ้สุดๆเลย เล่นจับผู้ที่เชื่อพระองค์ขังคุกไปหมด ให้ไปวางมือบนตัวเซาโลนะนะ อย่าเลยพระองค์ ถ้าไปหาเขา คงเป็นคริสเตียนคนแรกในดามัสกัสแน่ๆเลย ถูกเขาจับขังคุกจะไหวเหรอ บลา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  คืออานาเนียก็เล่าหรือพอพูดกับพระเจ้า ถึงความลังเล ความหวาดวิตกของตัวเอง
อานาเนียเอ๋ย
GBYMB เป็นแบบนี้ไหมคะ ครูติ๊กขอยกมือคนแรกเลยค่ะ ที่เป็นแบบนี้ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ก็อัดคลิปให้กับพวกเราเพื่อจะสอนออนไลน์แบบนี้ และก็ชอบอัดช่วงกลางคืน เพราะว่า จะเงียบหน่อย คืนนั้น ฝนตกเกือบทั้งคืน มันตกแบบ ตกตกหยุดหยุดแปะแปะเสียงแปะแปะลงบนหลังคา เสียงดังรบกวน ครูติ๊กก็อธิษฐานพอพูดกับพระเจ้า โอ้อยากจะอัดคลิปนี้ให้เสร็จจังเลย ขอให้ฝนหยุดด้วยนะ ฝนก็หยุดเป็นช่วงๆ ตกเป็นช่วงๆครูติ๊กก็ได้แต่อัดอัดหยุดหยุด อัดอัดหยุดหยุดเป็นช่วงๆเหมือนกัน เป็นแบบนี้ทั้งคืน ปรากฏว่าอัดไม่สำเร็จ เช้าวันรุ่งขึ้นเป็นวันอาทิตย์ครูติ๊กก็คาใจข้องใจมากเลย ก็ใช้เวลาทั้งวันพอพูดกับพระเจ้า โดยการค้นคว้าหา อ่านข้อพระคัมภีร์เรื่องแผ่นดินของพระเจ้ากับการอธิษฐาน ด้วยความใคร่รู้ ทำไมอธิษฐานเมื่อคืนฝนไม่หยุดเลย ก็พอพูดกับพระเจ้า ทั้งอ่านทั้งถาม ทั้งพอพูด ทั้งอ่าน ทั้งถาม ทั้งพอพูดทั้งวันเลย พอตกกลางคืนฝนไม่ตก เย้ คืนนี้ต้องอัดสำเร็จได้แน่เลย ก็เลยเริ่มนั่งลงที่จะอัด แล้วทราบไหมคะ เสียงอะไรดังขึ้นคะ เสียงของเพื่อนบ้านข้างๆนะจ้า เขา ตำน้ำพริก โครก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  สลับด้วยเสียงอะไรทราบไหมจ๊ะ เสียงข้างบ้านจ้า ตอกตะปูป๊อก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  เสียงสลับกันแบบนี้ ทำอะไรไม่ได้เลย คราวนี้ครูติ๊กก็หงุดหงิดมากเลย ได้แต่ พอพูดกับพระเจ้า โอ้ยพระองค์เมื่อคืนก็ทั้งคืนแล้ว ฝนตกพระองค์ไม่ทราบหรือว่าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืน ลูกก็อธิษฐานขอให้หยุด แล้วคืนนี้มีเสียงเพื่อนบ้านอีก ดูสิอัดไม่ได้เลยง่วงนอนแล้ว พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า บลาบลาบลา ก็พอพูดกับพระเจ้าเรื่องความหงุดหงิดใจ ให้กับพระเยซูฟัง เวลาที่อึดอัดทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม ก็ได้แต่รอ จึงมีโอกาสดูสคริปต์สิ่งที่ต้องพูดอีกครั้งหนึ่ง ก็ตัดโน่นตัดนี่เพิ่มนิดหน่อย ขอบคุณพระเจ้า เสียงฝน และเสียงของเพื่อนบ้านที่รบกวน ก็ทำให้มีเวลาครูติ๊กได้แก้ไขปรับปรุงใส่ไอเดีย เพิ่มเติมอีกนิดหน่อย เพื่อให้การสื่อ และการสอนออนไลน์ได้ดียิ่งขึ้น เมื่อพระเยซูให้ไปวางมือบนตัวเซาโล เขาตกใจและกลัวมากก็ลังเล แต่เขาก็ยังพอพูดสนทนากับพระเจ้า พระเยซูถึงความกลัววิตกของเขา เมื่อเราพูดคุยกับพระองค์มากขึ้น เราก็จะสนิทกับพระองค์มากขึ้น เวลาเราพอพูดกับพระเจ้า ก็คือการอธิษฐาน ซึ่งไม่ใช่เป็นพิธีการ แต่เป็นการสนทนา เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ เรากับพระเจ้า เรากับพระเยซู และเมื่อพระองค์ทรงปรากฏ พระองค์เปิดเผยให้แก่อานาเนีย อานาเนียก็จำพระองค์ได้ พระองค์จึงมอบหมายงานต่อไปโดยทันที โดยไม่ต้องแนะนำพระองค์ เพราะรู้จักและสนิทกันแล้ว พระเยซูก็ทรงตรัสกับอานาเนียว่า เพราะว่าคนนี้เป็นภาชนะที่เราเลือกสรรไว้ พระเยซูทรงเปิดเผยอนาคตของเซาโลให้อานาเนียรู้ ว้าว น่าภูมิใจจังเลย อานาเนียได้ทราบอนาคตของเซาโล เพราะว่าอานาเนียพอพูดกับพระเยซูสนิทสนมกัน จนพระองค์เปิดเผยแผนการสำหรับเซาโล ในที่สุด อานาเนียก็ตัดสินใจ ไปอยู่ขั้นที่สองคือ พอพร้อมกับพระเจ้า พระเจ้าตรัสกับอานาเนียว่าจงไปเถอะ คราวนี้อานาเนียพอพร้อมลุกขึ้นทันทีออกจากบ้านของตนเองเพื่อจะไปตามหาเซาโล แล้วพระเยซูก็ส่ง GPS จ้า บอกพิกัดว่าให้ไปที่ถนนตรง เขาก็เลยออกเดินทางไปถนนตรง แล้วไปเคาะประตู หรืออาจสอบถามคนละแวกนั้น หาคนชื่อยูดาสก็ได้ แถวนั้นอาจมีคนชื่อยูดาสหลายคนก็ได้ แล้วไปเคาะประตูถามไถ่ก๊อกก๊อก บ้านของท่านมีชายชาวเมืองทาซัส ชื่อเซาโลพักอยู่ด้วยไหม ถามอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ยังไงก็ตาม ในที่สุดก็หาจนพบ แล้วเขาก็บอกกับเซาโลว่า พี่เซาโล พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่ปรากฏแก่ท่านระหว่างทางที่ท่านมาที่นี่ ทรงใช้ข้าพเจ้ามาเพื่อให้ท่านมองเห็นอีก แล้วอานาเนียก็พอพร้อมวางมือบนตัวเซาโล เกล็ดอะไรบางอย่าง หลุดออกจากตาของเขา การอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นกับเซาโล เขาเห็นได้อีก เป็นการอัศจรรย์ที่เซาโลเชื่อมั่นใจว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และการอัศจรรย์นี้ไม่ใช่เป็นการอัศจรรย์สำหรับเปาโลตาบอดเห็นได้เท่านั้น แต่เป็นการอัศจรรย์สำหรับอานาเนียที่ ผ่านมือของเขาวางมือบนตัวเซาโล แน่นอน ตาของเขาไม่บอดเหมือนอย่างเซาโล แต่ตาฝ่ายวิญญาณของเขาได้เปิดออก ความสัมพันธ์ของเขากับพระเยซูก็ลึกซึ้งไปอีกขั้นหนึ่ง ได้เห็นความรักอันยิ่งใหญ่และแผนการของพระเยซูต่อเซาโลผู้โหดร้าย และ ความสัมพันธ์ของอานาเนียกับพระเยซู ก็พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง GBYMB คะวันนี้ครูติ๊กอัดคลิป ครูติ๊กก็อยากบอกเหมือนอย่างอานาเนียว่าครูติ๊กพอพร้อม เพราะว่าครูติ๊กเชื่อว่า GBYMB ทุกคนเป็นภาชนะที่พระเยซูทรงเลือกสรรไว้ เพื่อพระนามของพระองค์ เราทุกคนที่เป็นคนธรรมดา สามารถกระทำการเหมือนอย่างอานาเนียได้ และเราสามารถได้ยินเสียงของพระเยซูตรัส เมื่อพระเยซูตรัสเรียก GBYMB GBYMB เอ๋ย ขอ GBYMB ที่จะตอบเหมือนอย่างอานาเนียว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์อยู่ที่นี่ เมื่อพระเจ้าทรงเรียกหาเรา GBYMB เธออยู่ไหน ขอให้เราตอบว่า ฉันอยู่ที่นี่ ผมอยู่ที่นี่ หนูอยู่ที่นี่ ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ GBYMB คะ พระเจ้าตรัส เราได้ยินไหม ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอานาเนียทุกคนที่กำลังฟังอยู่ค่ะ ให้เราพอพูดกับพระเจ้าและพอพร้อมกับพระองค์
Work from home ถ่ายคลิปเล่นเกมคู่ เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่ พร้อมท่อง
องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์อยู่ที่นี่ กิจการบทที่ 9 ข้อที่ 10
เรียงลำดับภาพเหตุการณ์ให้ถูกต้อง ถ่ายรูปสิ่งที่เราได้ไปทำตามที่พระเจ้าตรัสคนละหนึ่งอย่าง